สวัสดีครับ พบกับผมในรายการ olo-tv นะครับ <coughs> วันนี้จะมาสอนการใช้ TNT นะครับผมอย่างถูกต้องนะครับผม ให้มันระเบิดแรงและระเบิดสวยนะครับ การใช้ที่ไม่ถูกต้องก็คือ เดี๋ยวจะสอนการใช้ที่ไม่ถูกต้องก่อนนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน TNT อยู่ในฟ้า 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 เฮ้ย หา TNT ไม่เจอนะครับผม อยู่ในฟ้า นี่ปะวะ ใช่นะ แสดงว่ากดเลยนะครับ การใช้ TNT ไม่ถูกต้องก็คือการใช้แบบนี้นะครับ การวางแบบนี้เละๆนะครับ คือการใช้ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็รอให้มันระเบิดนะครับผม ต้มเลยครับ ต้ม ใช่ครับ แบบนี้มันการใช้ไม่ถูกต้องครับ มันจะทำให้แมปเละไปเลยนะครับผม แต่ถ้าการใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบถูกต้องนะครับ เราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับผม บางเซิร์ฟมันวาง TNT ไม่ได้นะครับผม แบบนี้ วาง TNT ไม่ได้แบบนี้นะครับ ใช่ครับ มันวาง TNT ไม่ได้นะ บางเซิร์ฟอะ นี่มันจะระเบิด แต่บางเซิร์ฟนะ มันใช้วาง TNT แบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถวางรถแบบนี้ได้นะครับผม รถ TNT แบบนี้ได้นะครับผม อันนี้ก็คือการใช้แบบถูกต้องนะครับผม แล้วก็วางรถ TNT ไปปุ๊บ นี่ครับ นี่ แล้วเราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ ริมๆนะครับ ให้มันวางของสอน มันจะมีเงาขึ้นมานะครับ วางแม่งไปเลย วางเยอะๆ อยากระเบิดสวยๆ ใหญ่ๆ เยอะๆ ลูกเดียวมันก็ระเบิดแรงนะครับผม เราจะให้มันจุดสิ้นสุดระเบิดตรงไหน ผมจะให้มันจุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับผม ไปเลยลูกพ่อ แล้วผมก็แหลกทันใดทันทีนะครับ ไงครับ สวยใช่ป่ะครับ ใช่ครับ สวยมาก ดูรถที่ผมวางไว้ดิครับ โอ้โห แบบแม่งเยอะมากเลยครับผม โอ้โห เต็มตัวเลยครับผม โอ้โห ว่านะครับผม มันเป็นด้อย เป็นง่อย เป็นอะไรไม่รู้นะครับ <coughs> ครับ ขอจบแค่นี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ในเซิร์ฟต่างๆได้นะครับ โดยการเขียนวิธีนี้นะครับ แต่อย่ามาใช้กับเซิร์ฟกูนะครับ กูด่าให้แหลกครับ เพราะว่าเซิร์ฟกูมันกัดเลยนะครับ <laughs> plugin ตัวนี้กูทำเองนะครับผม กูไม่ให้หรอก <laughs> แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ